สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมากับ Minecraft 1.7.2 ต่อนะครับ โดยนี้เราก็จะมาขุดเหมืองกัน โดยผมก็ได้ลักลอบพาไก่มาครับ พาไก่จากนู้นแล้วผมก็ให้เม็ดข้าว 2ตัวก็จะขึ้นหัวใจมา ก็จะออกลูกตัวเล็กมา1ตัวครับวันนี้ก็ให้ไข่ด้วย แล้วผมก็ได้ฝึกทำขนมปังแล้ว โดยขนมปังเนี่ยก็เอา ต้นข้าวครับ มาเรียงกันก็ได้ขนมปัง เอาละ ส่วนความสำเร็จนั้นก็ ผมได้ไปฆ่าแมงมุมครับ มันก็เลยดันขึ้นนั่นเฉยครับ แมงมุมมันจะกัดผม ก็เลยขึ้นอันนี้เฉยเลย Monster Hunter แล้วก็ผมทำอันนี้จากหินครับ ผมที่ขุดจากหินก็ได้กลายเป็น Getting and Upgrade ละแล้วนี้เราก็จะไป ขุดเหล็กกัน เอาละไปกันเลย เอาไม่ลงอีก ผมทำเหมืองไว้นะครับ ขุดลงมาในผมก็เจอเหล็ก อ้าว ขุดไปหมดแล้ว ดูครับ เมื่อกี้ขุดไปเมื่อกี้เองครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ได้ iron ore อ่านยังไงไม่รู้นะครับ ดูก่อนสิ แร่ อ๋อ นี่ครับ แร่เหล็ก ขุดมาอยู่ดีก็เจอครับ มันไม่มีก้อนเดียวแน่นอน มันต้องเป็นสายแร่สิ มันต้องมีเยอะๆ ขุด หมดแล้ว เอาไว้อุดแล้วกัน ปีนขึ้นไม่ได้ สุกเราจะไม่ค่อยมีโคมไฟ โอ้อยู่ไหนเนี่ย ชั้นต่อไป ละขุดต่อครับ อย่างคันแข็ง เปลี่ยนคันแข็ง อาจจะงงครับว่าชุดทองผมได้มาจากไหน ผมไปฆ่าสเกเลตันมาครับ ซึ่งมันมีใส่ชุดเกราะอยู่ก็ใกล้พังแล้ว ต้องลงไปทางไหน ดึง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  ขุดอยู่ดีเราก็เจอเองครับ ไม่ยาก แต่บางทีก็นานหน่อย โดยผมจะขุดบันไดนะครับ ง่ายดี ขุดให้มันค่อยค่อยๆลงไป ยังไม่เจอเลย สายนี้จะโชคร้าย ไม่หรอก ก็เจออย่างเงี้ย ขุดลงไปตรงๆเลย อย่างน้อยก็เราไม่เจออะไรเราก็ยังเจอลาวาครับเกิดเราลงไปลึกๆ โล่งไม่มีอะไรเลย อย่างน้อยเราก็ได้หินครับไม่เป็นไร รู้สึกมันจะเริ่มลึกแล้ว โอ้ลึกมาก ติดโคมไฟหน่อย คบเพลิงคบเพลิง ติดทอช ไม่มีอะไรเลย นะครับ แล้วซึ่งขั้นตอนในการทำเหมืองเนี่ย เราต้องมีสิ่งหนึ่งที่เอาไว้เพื่อประหยัดพลังงาน ก็คือบันได นะครับ มาวางบันไดกัน นี่บันไดทำมาจากหินนะครับ ก็เรียงเหมือนทำไม้ครับ แต่ว่าแค่เปลี่ยนวัสดุเป็นหินหยาบ ติดอะไรเนี่ย เจาะไปดามเดียวอาจจะเจอแร่ก็ได้นะครับ เอาละขึ้นไปเวลาขึ้นก็จะขึ้นเร็วดี เราไปอีกเมืองกัน อันนี้ก็คืออีกเมืองนึง อันนี้ยังไม่เจออะไร ดูสิ มันจะมีอะไรไหม เอาพังมาแล้ว นานละ ไม่เจออะไรเลย รู้สึกว่าวันนี้ขุดเหมืองได้ไม่ค่อยดีครับ งั้นไปหลอมแร่เหล็กที่เราเจอตอนแรกดีกว่า ผมเจอไว้เอง ใช้ของผิดประเทศนะครับ ดีมาก เก็บไม่หวัดไม่ไหว เอาละ มาลองแร่เหล็กกัน อ๋อเนื้ออะไรเนี่ยอ๋อ เนื้อดิบมันต้องเก็บเอาเราไม่ต้องมีตู้เย็นเราก็สามารถเก็บเนื้อได้ครับในเกมนี้ เราเอากิ่งไม้กัน แต่เหล็กมัน เป็นของต้องใช้หลอมเยอะนะครับ ใช้เป็นถ่านหินดีกว่า รอสักพัก โอ้โหเตา ไปดูน้องไก่เราดีกว่าครับ ให้ใครแก ครับลองให้ตึ๊ด อุ้ยมันไม่ขึ้นหัวใจครับมันเป็นอะไรไม่รู้ ออกลูกคราวนี้ต้องขึ้นหัวใจนะครับ สายเกมจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ ต้นไม้แล้วก็สูงแล้วนะ แล้วครับ เราไปหาสัตว์อย่างอื่นดีกว่าครับ แล้วเดินตรงไปทางไหนแล้วก็อย่าลืมปักไว้ด้วย จะเจอโอ้โห สิ้นหวังแล้วครับจะเจอตัวอะไร เจอทางตัน เราต้องการหาวัวนะครับตอนนี้ เจ้าหมูขอสักทีเถอะ ฟาร์มไก่เราก็เล็กเหลือเกิน อันนี้เป็นใต้นะครับผมแค่ต่อแพออกมา เอาละ ไปหาอย่างอื่นกันเถอะ ตัวอะไรก็ได้ นี่ผมปักไว้แล้วผมมาสำรวจอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เจอตัวอะไรแล้วก็ขุดรูด้วย จำทางด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีไก่ อยากกินเนื้อไก่ อ๋อ ได้เนื้อไก่กับขนมานะครับนี่คือเนื้อไก่ แล้วก็ขนไก่ โอ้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  สักทีเถอะไก่ปลา นี่คือ gravel นะครับ หรือกรวดนั่นเองพอตีอาจจะได้ฟลินต์นะครับ ฟลินต์ซึ่งผมได้มาแล้ว โอ้ป่าดงดิบมาก มีแต่ไก่แล้วเนี่ย อยากเจอวัวจัง โอ้อะไรอะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย เห็ดยักษ์ ใส่มีเฉพาะ 1.7 นะครับ เราลองทุบสิ อย่าได้อะไรเลย มันเห็ดกลายพันธุ์นะ น่าจะโตเร็วผิดปกติ ไหนน้องวัวโอ้ยเรามาไกลแล้วนะเนี่ย โอ้เห็ดพิษ โอ้ย มาไกลแล้วครับเดี๋ยวต้องกลับแล้วเดี๋ยวหลง ต่อยหน่อยนะ โอ้ กลับยังไงกันเนี่ย กลับแล้วครับ เดี๋ยวหลง ไปดูเหล็กเราดีกว่าว่าเหล็กเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เฮ้ย ปักไว้ จะไม่หลง อ้าว พูดอย่างเงี้ย นี่เดินตกมาใช่ไหม น่ากลัวมากเอ้ย โอ้ยปักไว้โชคดี ยังพอมีทางกลับบ้านตอนคืนบ้าง ไม่งั้นหลงแน่ เย้ปักเฮ้ย อย่าหันหลังนะ มาแล้วไง ครีเปอร์จอมตะกะ นี่ผมก็ยังไม่ค่อยอยากสู้กับไอ้เจ้าตัวนั้นเมื่อไหร่สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่ เมื่อตามไหมยัง ดี นะครับกลับบ้านกันดีกว่า กลับมานอนสักหนึ่งคืนแล้วนี้ตื่นทำอะไรกัน โอ้ยน่ากลัวจริง อ๋อแมงมุม โอ้ยตัวหลายอย่างเลย ได้ใยไหม เอาไหนใยอ่ะเอ้า มันมืดนะครับกลับบ้านดีกว่าอันตรายมากเลยเดี๋ยวตาย แล้วก็ไม่อยากตายนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้สีเขียวคือที่เก็บมานั้นจะ หายหมด อ่ะ สำเร็จอันนึงแล้วครับผมลืมดูเลยทำขนมปัง ทำขนมปัง เอานี่ ต่อไปทำเค้กแล้วไม่มีนมวัว เอาละมาดูเหล็กกัน ดึงๆสำเร็จแล้ว Big Acquire Hardware ไฟฮาร์ดแวร์ โอ้ ต่อไปต้องทำราง diamond อ๋อ ใช้เพชรในการทำอุปกรณ์เครื่องใช้ของคุณ ทำราง Delicious fish ปลาอร่อยอร่อย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ